ครับ ผมโอเล่เคยเกาหลี <laughs> อันยอง อันยอง พาแม่บ้าน มาขึ้นเขาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งครับ นูจุกปุ้งนูจุกปุ้ง ที่สถานที่นูจุกปุ้ง อีลอบา คนสวยรีบาโลบาโลบา นะครับ เป็นวิวน้ำตกครับ น้ำตกน้ำพุ นี่อีกจุดหนึ่งที่แหล่งท่องเที่ยวครับ และเสาร์อาทิตย์นี่ก็คนหลายครับมานี่ เต็ม อยู่หม้องนี้ แต่ว่ามื้อนี้ผมมาเป็นวันจันทร์ครับ วันจันทร์ เก็บภาพเก็บวิวสวยๆไปฝากพ่อฝากแม่ฝากน้อง ฝากพี่น้องทางบ้านได้ชมกันครับ ว่ามัน วิวมัน งามส่ำใด ได้บรรยากาศได้วิวได้ชมกันครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง บ่แม่นน้ำตกแท้เด้อครับ น้ำตกจำลองครับ น้ำตกจำลอง ลงมาจากเขา เป็นวิว นะครับ เป็นจั่งซี้ล่ะครับ สถานที่ จุดนี้ติดจุด ท่องเที่ยวอีก ที่หนึ่งครับ แห่งหนึ่ง ของเขตอันซันนี่นะครับ ชื่อเขตนี้เป็น ชื่อ โนจกปุ้งครับ นะครับ ชมกันไปยาวๆครับจักหน่อย นะครับ เบิ่งเนี่ยโม่เขาครับ <coughs> โม่สมัยโบราณครับ สมัยโบราณโม่ พู้นล่ะครับ เขาเจ้ามาเที่ยวกันหลายๆครับ จุดนี้ เพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยว อีกจุดหนึ่งครับ ของเขตอันซัน โอ้ พู้นนะครับรถเมล์ รถบัส โอ้ รถบัสเขาจอดอยู่ครับ สีแดง สีขาว นะครับ นะครับ จุดนี้เป็นจุด ท่องเที่ยวครับ เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเต็มครับ แต่ว่าหน้าร้อนเขาจะเปิด น้ำออกจากโม่แล้วครับโม่โบราณโม่ใหญ่ครับโม่มือหมุน นี่ครับ เขาจะเปิดน้ำไหลไปนี่ คนเล่นเต็มเทิงเด็กน้อย ผู้ใหญ่ผมมาทีนึงแล้วครับแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายทำให้เบิ่ง นี่ครับ อยู่บ่ไกลจากห้องพักผมหรอกครับแต่ว่าผมบ่มีเวลามา เนี่ยครับ เป็นแบบนี้ครับ นะครับ เนี่ยครับซื้อ จุดท่องเที่ยวครับ โนจุกุง คุณลู คุณบู เนี่ยครับจุดนี้แหละครับจุดท่องเที่ยวนี่ นี่แหละครับ ชื่อของเขาแล้วครับเนี่ย นี่นะครับ โนจุกปุง ปุก ปู นี่แหละครับซึ่งมองนี่ครับจุดนี้ครับ ชื่อ มองท่องเที่ยวจุดหนึ่งครับ คนหลายๆครับ ตอนเย็นๆ คนออกมา เที่ยว เอาบรรยากาศหนาวๆครับ เย็นๆหนาวๆ เบิ่งอากาศที่ละครับ เบิ่งท้องฟ้า เย็นครับเย็น ช่วงนี้เย็นหลายครับ เย็นแห้ง เย็นจนปวดมือแล้วครับเดี๋ยวนี้ นะครับ ผมก็ได้ขอจบคลิปไปซ้ำนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วผมจะได้มาถ่ายทำรีวิวให้พ่อให้แม่พี่น้องได้เบิ่งคือเอาล่ะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ